สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนกลับมาพบกับวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม สำหรับวันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องการผลิตสินค้าและการบริการ ว่ามีปัจจัยอื่นๆอะไรบ้างที่เป็นตัวกำหนดสินค้าและบริการ นักเรียนเปิดหนังสือเรียนหน้า แปดสิบเก้า แล้วเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลย
เรื่องสินค้าและบริการ สวัสดีครับน้องๆ พบกับพี่สุดเขตคนเดิมอีกแล้วนะครับ น้องๆเคยสงสัยไหมครับว่าสินค้าต่างๆที่มีลักษณะคล้ายกันแต่ราคาต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นของกินหรือของใช้ ซึ่งสินค้าตามท้องตลาดกับสินค้าในห้างสรรพสินค้าจะมีราคาที่แตกต่างกัน ซึ่งขึ้นอยู่กับปัจจัยหลักในการผลิตสินค้าและบริการ วันนี้พี่สุดเขตจะพาน้องๆไปเรียนรู้ว่าปัจจัยการผลิตสินค้าและบริการนั้นคืออะไร อย่ามัวรอช้าตามมาเลยครับ ก่อนอื่นเรามารู้จักความหมายของการผลิตกันก่อนนะครับ การผลิตหมายถึงกระบวนการเปลี่ยนแปลงหรือแปรรูปปัจจัยการผลิตให้เป็นสินค้าหรือบริการ เพื่อตอบสนองความต้องการของคนทุกเพศทุกวัย ซึ่งกระบวนการผลิตสินค้าและบริการจะต้องคำนึงถึงปัจจัยพื้นฐานในการผลิต ปัจจัยการผลิต คือสิ่งจำเป็นขั้นพื้นฐานที่ผู้ผลิตนำมาผ่านกระบวนการผลิตเพื่อให้ได้มาซึ่งสินค้าและบริการ ประกอบด้วย สี่ ประเภท ได้แก่ ที่ดิน แรงงาน ทุน ผู้ประกอบการ ที่ดิน หมายถึง ที่ดินและทรัพยากรตามธรรมชาติต่างๆ ทั้งที่อยู่บนดินและใต้ดิน เช่น ป่าไม้และสัตว์ป่า ทะเล หิน ทราย รวมทั้งแร่ ซึ่งเจ้าของทรัพยากรที่ดินจะได้รับผลตอบแทนเป็นค่าเช่าจากผู้ประกอบการผลิตสินค้าและบริการ แรงงาน หมายถึง ทรัพยากรมนุษย์ที่ใช้กำลังกายและกำลังความคิด ความสามารถในการทำงานเพื่อการผลิตสินค้าและบริการ เช่น วิศวกร พยาบาล ครู ลูกจ้างทั่วไปและกรรมกร ผลตอบแทนที่แรงงานได้รับคือค่าจ้างหรือเงินเดือน ทุน หมายถึงสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือมีไว้เพื่อใช้ในการผลิตสินค้าและบริการ เช่น เครื่องมือ เครื่องจักร อุปกรณ์การผลิต ผู้เป็นเจ้าของทุนจะได้รับผลตอบแทนคือ ดอกเบี้ย ผู้ประกอบการ หมายถึงผู้ดำเนินการผลิตที่ทำหน้าที่ตัดสินใจและรับสภาพการเสี่ยงจากการนำปัจจัยการผลิตทั้งสามคือที่ดิน แรงงาน ทุน มาเป็นสิ่งที่แปรรูปในการผลิตสินค้าและบริการ ผู้ประกอบการจะได้รับผลตอบแทน คือกำไร เอาละครับน้องๆ ทราบกันแล้วใช่ไหมครับว่าปัจจัยทั้งหมดนั้นมีความสำคัญและเป็นปัจจัยที่ผู้ประกอบการนั้นต้องคำนึงเป็นหลัก เพราะปัจจัยดังกล่าวทำให้เกิดสินค้าและบริการที่สามารถตอบสนองความต้องการของมนุษย์นั่นเอง นอกเหนือจากปัจจัยการผลิตทั้งสี่แล้ว ยังมีปัจจัยอื่นๆอีกมากที่มีผลต่อการผลิตสินค้าและบริการให้ผลิตได้จำนวนมากหรือน้อย ปัจจัยที่สำคัญ เช่น เทคโนโลยีในการผลิต ราคาน้ำมัน วัตถุดิบ เป็นต้น เทคโนโลยี หมายถึง ความรู้และการถ่ายทอดความรู้ที่เกี่ยวกับการใช้ทรัพยากรเพื่อการผลิตสินค้า ความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทำให้มนุษย์สามารถผลิตสินค้าและบริการได้มาก ทำให้ได้สินค้าหรือบริการที่มีคุณภาพสูงและสามารถเพิ่มมูลค่าของสินค้าและบริการนั้นๆได้ อีกทั้งยังช่วยทดแทนการใช้แรงงานมนุษย์ ช่วยลดการเกิดความผิดพลาดในการทำงาน ซึ่งปัจจุบันในหลายๆชุมชนก็ได้ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยในการผลิตสินค้าและบริการทั้งในด้านเกษตรกรรม และอุตสาหกรรม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปศึกษากันเลย การใช้เทคโนโลยีในด้านเกษตรกรรม เช่น การใช้เทคโนโลยีเพื่อเพิ่มความสามารถในการทำนา เช่น การไถ การใช้เทคโนโลยีในการหว่าน การปักดำ แทนการใช้แรงงานคน การเก็บเกี่ยว และยังมีการใช้เทคโนโลยีเพื่อเพิ่มผลผลิตโดยการใช้ปุ๋ยชีวภาพ ยาปราบศัตรูพืช ทำให้ได้ผลผลิตในปริมาณที่มากขึ้น และมีคุณภาพสูงขึ้นด้วยนะครับ การใช้เทคโนโลยีในด้านอุตสาหกรรม เช่น การนำเครื่องจักรมาใช้ในอุตสาหกรรมทอผ้า จึงผลิตสินค้าได้จำนวนมากขึ้น ประหยัดเวลาและกำหนดราคาสินค้าต่ำลงได้ เอาละครับ หลายๆคนคงทราบเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีเข้ามาเป็นตัวช่วยในการผลิตสินค้าและบริการ จะเห็นได้ว่าเทคโนโลยีทำให้ผู้ผลิตสามารถผลิตสินค้าและบริการต่างๆได้อย่างมีคุณภาพ เพิ่มปริมาณสินค้าและเพิ่มมูลค่าของสินค้าและบริการ โดยไม่จำเป็นต้องค้นพบทรัพยากรใหม่หรือใช้ทรัพยากรเพิ่มขึ้น อย่างไรก็ตาม การนำเทคโนโลยีมาใช้ในการผลิต ผู้ประกอบการต้องคำนึงถึงต้นทุน เพราะการใช้เทคโนโลยีจะต้องใช้ต้นทุนที่สูงขึ้นด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังพบปัจจัยการผลิตอื่นที่มีผลต่อการผลิตสินค้าและบริการ นั่นก็คือ พลังงานและวัตถุดิบ ซึ่งผู้ผลิตสินค้าและบริการให้ความสำคัญเช่นกัน ราคาน้ำมัน น้ำมันเป็นพลังงานสำคัญที่ใช้ขับเคลื่อนการผลิตโดยให้กำลังการผลิต ระบบเศรษฐกิจพึ่งพาน้ำมันมากทั้งในการผลิตและการขนส่ง ด้วยเหตุนี้ สินค้าและบริการที่การผลิตมีต้นทุนขึ้นกับราคาน้ำมันเป็นสัดส่วนสูง จะมีราคาสูงขึ้นด้วยในช่วงที่ราคาน้ำมันสูงขึ้น วัตถุดิบหมายถึง ปัจจัยการผลิตที่อยู่ในลักษณะสินค้าที่ผู้ผลิตจัดหาหรือซื้อมาเพื่อทำการผลิตเป็นสินค้าและบริการ เป็นอย่างไรกันบ้างครับน้องๆ ทราบกันแล้วใช่ไหม การผลิตสินค้าหรือบริการนั้นควรคำนึงถึงปัจจัยการผลิตได้แก่ที่ดิน แรงงาน ทุน สี่ปัจจัยนี้เป็นปัจจัยหลักที่ผู้ผลิตต้องคำนึงถึง จึงจะได้สินค้าและบริการที่มีคุณภาพและตอบสนองความต้องการของมนุษย์ นอกจากนี้ยังมีการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการผลิตเพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและเพิ่มปริมาณ รวมถึงเพิ่มมูลค่าของสินค้าและบริการอีกด้วย สำหรับบทเรียนนี้พี่สุดเขตขอตัวลาไปก่อน แล้วในบทเรียนหน้าพี่สุดเขตจะมีความรู้เรื่องของสินค้าและบริการมาให้น้องๆได้ศึกษากันอีก จะเป็นความรู้ในด้านใดนั้น อย่าลืมรอชมกันนะครับ สวัสดีครับ